สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลมาให้เบิ่ง มาให้ศึกษากัน ผมก็ได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยองมาให้เบิ่งกันอีกแล้วครับ เป็นเนื้อผงพรายกุมาร มวลสารต่างๆ ของหลวงปู่ที่ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละยุคให้เบิ่งกันครับ อันนี้ก็สิเป็นพิมพ์เศียรเล็กบ่ เศียรเล็กหน้านุ่มหรือจั่งใดนี่นะครับ ไผมีข้อมูลจั่งใดก็บอกกันได้ครับ เนื้อขาวสวยงาม ผมก็มีสององค์ แต่องค์หนึ่งผมก็ให้ไอ้พี่ไปแล้ว พี่เพิ่นก็ศรัทธาหลวงปู่ทิมคือกัน ผมก็เลยให้เพิ่นไป แบ่งปันกันไปใช้แล้วครับ ไปใช้ไปบูชากันครับ ท่านไปที่ศรัทธาก็ผู้นั้นก็ต้องได้ไปแล้วครับผม มวลสารแน่น ก็สิมีออกเป็นสีน้ำตาลนี่ก็ได้เป็นมวลสารหลายๆอย่างผสมกันไป เนื้อแข็งครับ เนื้อแข็ง แข็ง แข็งมากๆ เอาละครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ ว่า EP หน้าผมสิมีหยังมาให้เบิ่ง มานำเสนอให้เบิ่งกัน สวัสดีครับผม